สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะของโรงเรียน Piyabut Suksa กรโดยคุณครูกัญญามาศนามสิริหรือเรียกสั้นๆว่าครูเบลนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องหัวข้อของการลบจำนวน 2 หลักกับจำนวน 1 หลักค่ะและการลบจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักค่ะถ้าเด็กพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะใน EP คณิตศาสตร์เรามาเจอกับคุณครูเบลอีกแล้วค่ะ เด็กๆพร้อมจะเรียนในหัวข้อใหม่กันไหมคะ วันนี้นะคะครูเบลจะมาสอนเรื่องการลบค่ะ การลบจำนวน 2 หลักกับจำนวน 1 หลักนะคะที่มีการกระจายเด็กๆพร้อมกันยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะโดยวันนี้ครูเบลขอถามหน่อยค่ะการลบคืออะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะการลบคือการนำจำนวน 1 หักออกจากอีกจำนวน 1 ใช่ไหมคะแล้วจากนั้นหาคำตอบที่เหลือหรือหาจำนวนที่เหลือนั่นเองค่ะแล้วเครื่องหมายของมันล่ะคะมีหน้าตาเป็นยังไงคะเด็กๆใช่แล้วค่ะนี่คือเครื่องหมายของการลบค่ะ จากนั้นเรารู้ความหมายแล้วเรารู้หน้าตาของเครื่องหมายแล้วเรามาพร้อมทำโจทย์กันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะเด็กๆ44ลบ5เท่ากับเท่าไหร่คะ โดยวันนี้ครูเบลมีจำนวนให้เด็กๆตามแถบในแบบฝึกเลยนะคะ จำนวนแรกคือ 38 39 40 41 42 43 44 45 และก็ 46 ค่ะจากนั้นโจทย์บอกว่า 44 ใช่ไหมคะ44ลบ5แปลว่าจำนวนที่หนูจะเริ่มนับก็คือ 44 ค่ะ 44 ตรงไหนคะเด็กๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ 44 จากนั้นลบ5ใช่ไหมคะ ลบ5แปลว่าหนูจะต้องเป็นยังไงคะนำออก5นั่นก็คือกระโดดไปข้างหน้าหรือกระโดด ย้อนหลังคะการลบใช่แล้วค่ะการลบคือการกระโดดกลับมานะคะ กระโดดกี่ครั้งคะเด็กๆลบ5กระโดด5ครั้งค่ะเริ่มเลย 1 2 3 4 5เจออะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเจอ39แปลว่า39ของหนูคืออะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ39ของหนูคือคำตอบแปลว่า44ลบ5เท่ากับ39ค่ะได้ไหม ไปดูต่อในข้อที่2กันเลยนะคะโจทย์ข้อที่2มีอยู่ว่า70ลบ3เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ครูเบลมีจำนวนมาให้จำนวนครูเบลเริ่มจาก 65 66 67 68 69 70 71 แล้วก็ 72 จากโจทย์บอกว่า 70 ลบ 3 แปลว่าหนูเริ่มจากอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เริ่มจาก 70 ใช่ไหมคะ เริ่มจาก 70 ค่ะ จากนั้นการลบแปลว่าต้องกระโดดย้อนกลับใช่ไหมคะ กระโดดกี่ครั้งคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ลบ 3 คือกระโดด 3 ครั้ง 1 2 3 เจออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เจอ 67 แปลว่า 67 ของหนูคือคำตอบของข้อนี้ค่ะ 70 ลบ 3 เท่ากับ 67 ค่ะ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายไปดูอีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อที่ 3 โจทย์ข้อที่ 3 มีอยู่ว่า 92 ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ครูเบลมีจำนวนให้เหมือนเดิมค่ะ จำนวนของครูเบลเริ่มตั้งแต่ 87 88 89 90 91 92 93 แล้วก็จบที่ 94 ใช่ไหมคะ โจทย์บอกว่า 92 ลบ 4 แปลว่าจำนวนที่หนูเริ่มต้องเริ่มจาก 92 ค่ะ จากนั้นลบ 4 ลบ 4 แปลว่าต้องกระโดดย้อนกลับกี่ครั้งคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กระโดดย้อนกลับ 4 ครั้งเริ่มเลย 1 2 3 4 เจออะไรคะเด็กๆ จำนวนนั้นคือ ใช่แล้วค่ะ 88 แปลว่า 88 คือคำตอบของข้อนี้ 92 ลบ 4 เท่ากับ 88 ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้แบบฝึกหัดหน้านี้ยากไหม ไม่ยากค่ะ วันนี้ครูเบลฝากอีกหนึ่งหัวข้อค่ะ หัวข้อสุดท้ายในวิดีโอนี้นะคะ หัวข้อนี้เป็นการลบเหมือนกันค่ะ เป็นการลบจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักค่ะ ที่มีการกระจาย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ อันดับแรกครูเบลขอถามก่อนนะคะ การกระจายคืออะไรคะเด็กๆ การกระจายคืออะไรคะ การกระจายคือการเขียนอยู่ในรูปการบวกใช่ไหมคะ ค่าของเลขโดดในหลักต่างๆ ครูเบลยกตัวอย่างค่ะ 84 ค่ะเด็กๆ 84 84 เกิดจากอะไรบวกกับอะไรคะ ก็คือหลัก 10 คือ 80 บวกกับ 4 ใช่ไหมคะ เท่ากับ 84 ต่อมาค่ะ 52 52 เท่ากับ ใช่แล้วค่ะ เกิดจาก 50 บวก 2 ค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ 29 ค่ะ 29 เกิดจากอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 29 เกิดจาก 20 บวก 9 ได้ไหมคะ ทีนี้เราจะใช้การกระจายนะคะ ช่วยในการหาคำตอบในการลบนะคะ เด็กๆ พร้อมกันแล้วมาดูโจทย์ข้อที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะครูเบจะสอนในเรื่องของการลบตามแนวนอนนะคะ ทีนี้การลบของเราเนี่ยหลักการมีง่ายๆอยู่อย่างหนึ่งค่ะ เวลาหนูลบหนูต้องลบจากอะไรลูก หนูต้องลบจากหลักหน่วยไปหาหลักสิบใช่ไหมคะ หรือทำจากด้านหลัง ไปยังด้านหน้าใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างข้อที่1ค่ะ 39ลบ16 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ อันดับแรกครูบอกว่าครูเบจะใช้การกระจายเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ เด็กๆลองคิดดูนะคะ 39 ของหนูตรงนี้ค่ะ 39 ของหนูตรงนี้กระจายได้เป็นอะไรคะ กระจายได้เป็น 30 บวก 9 ใช่ไหมคะ จากนั้น 16 ตรงนี้ค่ะเด็กๆ 16 ตรงนี้ของหนูกระจายได้เป็น 10 บวก 6 ใช่ไหมคะ จากนั้นกระจายเสร็จแล้วเราจะนำส่วนตรงนี้มาหาคำตอบโดยวิธีการลบค่ะ เวลาลบครูเบลว่าให้ลบจากหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ หลักหน่วยของหนูคือ 9ลบ6 9ลบ6เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ 9ลบ6เหลือ 3 จากนั้นข้างหน้าค่ะ 30ลบ10เหลือเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เหลือ 20 ค่ะ จากนั้นทำไงต่อคะเด็กๆ เรานำจำนวน 2จำนวนนี้มาทำอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ มาบวกกันค่ะ จากนั้นคำตอบที่เราจะได้คือ 20 บวก 3 เท่ากับ 23 ค่ะ ง่ายไหมคะ ไปดูต่อข้อที่2ค่ะเด็กๆ เรามาดูโจทย์ข้อที่2เลยค่ะ โจทย์ข้อที่2มีอยู่ว่า 60ลบ46 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะใช้วิธีการกระจายใช่ไหมคะ เด็กๆลองกระจาย 60 กับ 46 มาให้ครูเบนหน่อยสิคะ 60 เรากระจายได้เป็นเท่าไหร่คะ 60 บวก 0 ใช่ไหมคะ จากนั้น 46 ล่ะคะเด็กๆ กระจายได้เป็น 40 บวกกับ 6 ใช่ไหมคะ จากนั้นนำมาลบกันเลยค่ะ ตั้งเลยค่ะ 60 บวก 0 ลบกับ 40 บวก 6 ใช่ไหมคะ หลักการลบมีอยู่ว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ลบจากหลักหน่วยก่อน แล้วก็ไปลบหลัก 10 ทีนี้หลักหน่วยของหนูมีอยู่ 0 0 ลบ 6 ได้ไหมคะ เด็กๆลองนึกถึงความเป็นจริงสิคะ เรามีเงินอยู่ 0 บาท เราจะไปซื้อขนมราคา 6 บาทได้ไหมคะ ซื้อไม่ได้ ถ้าซื้อไม่ได้เด็กๆต้องทำไงคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจะต้องให้ 0 ตัวนี้ วิ่งกลับไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เพื่อยืมในหลักอะไรคะเด็กๆ ยืมในหลัก 10 ใช่ไหมคะ เพราะ 0 อยู่ในหลักหน่วยวิ่งไปหาหลัก 10 เวลายืมหนูยืมได้แค่ครั้งละ 10 นะคะ แปลว่ามีอยู่ 60 ยืมมา 10 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เหลือ 50 50 จากนั้นเรามีอยู่ 0 บาทใช่ไหมลูก เรามีอยู่ 0 บาท แต่เรายืมมาแล้ว 10 บาท กลายเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ กลายเป็น 10 ค่ะ จากนั้น 60 ตัวนี้ เรายืมไป 10 บาท เหลือกี่บาทคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เหลือ 50 ใช่ไหมคะ จากนั้นลบได้เลยค่ะ หลักหน่วยของเราคือ 10 ลบอยู่กับ 6 ใช่ไหมคะ 10 ลบ 6 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เหลือ 4 จากนั้น 50 ลบ 40 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เหลือ 10 จากนั้นนำ10 บวก 4 ได้เท่าไหร่คะ 10 บวก 4 ได้ 14 ค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปต่อค่ะ ข้อที่ 3 31 ลบ 27 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ อันดับแรกใช้ในการกระจายใช่ไหมคะ 31 กระจายได้เป็นอะไรคะ 30 บวก 1 จากนั้น 27 ของหนูกระจายได้เป็นเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 20 บวก 7 ใช่ไหมคะ จากนั้นนำจำนวนที่กระจายแล้วใช่ไหมคะ มาลบกันได้เลยค่ะ แต่เอ๊ะ เวลาลบครูเบลบอกว่าให้ทำจากหลักหน่วยใช่ไหมคะ หลักหน่วยของหนูคือ 1 กับ 7 1 ลบ 7 ได้ไหมคะ 1 ลบ 7 ไม่ได้ทำยังไง วิ่งกลับไปข้างหน้าให้ 1 ค่ะ วิ่งกลับไปที่ 30 แล้วเวลายืมมาเท่าไหร่ ยืมมา 10 แปลว่า 30 ยืมมา 10 บาท เหลือกี่บาทคะ เหลือ 20 บาทใช่ไหมคะ เหลือ 20 จากเดิมมีอยู่ 1 เพื่อนให้มาแล้วอีก 10 กลายเป็นเท่าไหร่คะ 11 ใช่ไหมคะ นำมาลบกันได้ยังคะ 11 ลบ 7 เหลือเท่าไหร่เด็กๆ ใช่แล้ว 11 ลบ 7 เหลือ 4 ค่ะ 20 ลบ 20 เหลือ 0 ค่ะ เก่งมาก 0 กับ 4 มาทำอะไรกันคะเด็กๆ จับมาบวกกันได้เท่าไหร่คะ ได้ 4 เก่งมากค่ะ ง่ายไหม ง่ายใช่ไหมคะสำหรับโจทย์ตัวอย่างที่ผ่านมาครูเบลเชื่อว่าเด็กๆพอจะทำได้บ้างแล้วนะคะ ทีนี้ครูเบลขอฝากค่ะ ฝากแบบฝึกหัดหน้าที่ 14 และก็ 15 ค่ะ แต่ก่อนอื่นครูเบลขอถามก่อน หลักการลบ เด็กๆต้องทำจากหลักไหนไปหาหลักไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องเริ่มทำจากหลักหน่วยไปหาหลัก 10 หรือเริ่มทำจากด้านหลังไปหาข้างหน้านะคะครูเบลฝากให้เด็กๆฝึกกลับทบทวนนะคะสำหรับวันนี้ครูเบลฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย